สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 586 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆ พระเก็บพระสะสมมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรเนื้อเงินหลังช้างสามเสียน วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพเดิมๆ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เมตตาบารมีสูงนะคะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนแบบนี้นะคะ เนื้อจะออกนูนๆออกมานะคะ น้ำหนักดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพรหลังช้างสามเสียนนะคะ เนื้อเงินสภาพเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วปวโร รุ่นพิเศษวัดกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ สวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ รุ่นพิเศษใบขี้เหล็กนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะนะเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อพระลีลาวัดนางพญาหลวงพ่อทบ หลวงพ่อเงิน หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกพิธีใหญ่ จังหวัดพิษณุโลก สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ พิธีดีพิธีใหญ่แบบนี้นะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระลีลาพระหล่อนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกรมวัดท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์รุ่นแรก ปี 24 กว่าๆสภาพใช้หายากน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นเหรียญเก่านะคะสำหรับเหรียญนี้ปี 24 กว่าๆนะคะ สภาพก็ต้องมีการใช้มาบ้างแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกรมนะคะ ปี 24 กว่านะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกสภาพสวยพร้อมตลับเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะอยู่ในตลับเดิมๆเลยนะคะได้มายังไงก็นำมาฝากกันแบบนั้นเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญสวยๆนะคะพระพุทธชินราชนะคะหลังพระสมเด็จนเรศวรมหาราชนะคะพระสวยตลับเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูธรรมโกศลวัดเสาธงหินปี 2518 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็สภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อ ธรรมโกศลนะคะวัดเสาธงหินสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดใหม่ท่าโพใต้จังหวัดพิจิตรสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพวงนะคะวัดใหม่ท่าโพใต้จังหวัดพิจิตรสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออวงวัดบางวันทองจังหวัดสมุทรสงครามปี 2536 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ด้านหลังเรียบนะคะมีการใช้บ้างนะคะสมัยก่อนนะคะก็จะเปิดหน้าเปิดหลังใช้เลยนะคะห้อยแบบ เหรียญเปล่าๆเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะทำให้เหรียญสึกนะคะแต่ก็เป็นเหรียญเก่านะคะที่น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออวงนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูสิริธรรมสุธีวัดไผ่เงินปี 2511 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆเลยนะคะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระครูสิริธรรมสุธีนะคะวัดไผ่เงินสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะหายากนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหล่อห้าเหลี่ยมหลังเรียบเก่าไม่ทราบที่สภาพดีสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะเก่านะคะถ้าท่านใดชอบพระเก่าๆก็จัดไปเลยนะคะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะคะเป็นพระหล่อค่ะเห็นไหมคะเก่ามากๆนะคะค่ะสำหรับพระหล่อพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะคะเก่าๆไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธรังสีวัดหนองกดสิริวัฒนะสุพรรณบุรีปี 2548 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็เก่านะคะเดิมๆค่ะ เป็นรุ่นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เดิมๆแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ หลวงพ่อพุทธรังสีนะคะ วัดหนองกดสิริวัฒนะนะคะ สุพรรณบุรีสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250 ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเตารีดหลวงปู่ทวด วัดช้างให้กระไหลทองเลี่ยมกรอบเก่าโบราณ สภาพสวยเดิมไม่ทราบปีสร้างน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เก่ามากๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดกระไหลทองนะคะ วัดช้างให้นะคะ เห็นไหมคะเลี่ยมเก่าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือ กรอบเก่าสมัยก่อนนะคะ จะเป็นหนามเตยแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเตารีดกระไหลทองนะคะ ใส่กรอบเก่าๆนะคะ สมัยโบราณองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยเดิม เลี่ยมพลาสติกใสๆพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะ เลี่ยมอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับรูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เลี่ยมพลาสติกอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคายสำหรับองค์นี้นะคะพลอยหลุดนะคะ ดูได้จากบริเวณหน้าผากของท่านนะคะ องค์นี้พลอยหลุดนะคะ จังหวัดหนองคายนะคะ สภาพใช้นะคะ แต่ไม่ทราบปีสร้างนะคะ ถ้าท่านใดทราบปีสร้างก็จัดไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อพระใสนะคะ น่าเก็บน่าบูชาอีกหนึ่งองค์เลยนะคะสำหรับหลวงพ่อพระใสนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพระใสนะคะ ไม่ทราบปีสร้างพลอยหลุดองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปจะเป็นกรอบเงินนะคะ เป็นกรอบเนื้อเงินใส่เหรียญขนาดมาตรฐานนะคะ สภาพดีค่ะ นี่ค่ะ ยกซุ้มด้านหน้านะคะ แผ่นด้านหลังยังอยู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แผ่นด้านหลังยังอยู่นะคะ นี่ค่ะ สภาพดีนะคะ เดิมๆเลยนะคะ น่าใช้นะคะนำไปใส่เหรียญสวยๆนะคะ อัพเหรียญเราได้แบบสวยงามหรือไม่ก็ขึ้นคอได้เลยนะคะ กับกรอบเงินสวยๆนะคะ ค่ะสำหรับกรอบเงินนะคะ ใส่เหรียญขนาดมาตรฐานนะคะ กรอบนี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะเป็นเนื้อเงินนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญเล็กๆนะคะนำไปเลี่ยมขึ้นคอสวยงามมากเลยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ไม่ทราบปีสร้างนะคะเป็นเหรียญที่อยู่รวมๆเหมาในบ้านก็นำมาฝากแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นคูณปัญญาอธิษฐานจิตวัดบ้านไร่สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรุ่นคูณปัญญาอธิษฐานจิตสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมปี 2518 วัดละหารไร่จังหวัดระยองสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตเหรียญเก่าสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะสภาพใช้นะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะวัดฉลองภูเก็ตเหรียญเก่าสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2532 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก็บเหรียญสวยๆมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระอาจารย์โทนวัดเชิงหวายจังหวัดอ่างทองรุ่นหนึ่งสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะส่วนมากเหรียญเก่าๆเหมาในบ้านมาก็จะอยู่รวมๆกันก็จะมีการ สัมผัสกันก็จะมีการใช้มาบ้างนะคะก็จะเก่าแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระอาจารย์โทนอ่างทองนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังยันสามไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดิมๆค่ะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะพระสวยๆเดิมๆแบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือเลยนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงนะคะหลังยันสามไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่สินสวยเก่ามากสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ เก่านะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระพุทธชินราชเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่สินสวยเก่ามากสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์นิยม7ชั้นไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นพิมพ์นิยมเลยนะคะ7ชั้นนะคะน่าเสียดายนะคะไม่ทราบปีสร้างแล้วก็ไม่ทราบรุ่นเลยนะคะเห็นไหมคะค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะพิมพ์นิยม7ชั้นสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อดินองค์ใหญ่ความสูงอยู่ที่4เซนกว่าๆนะคะกว้างก็3เซนนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพดีใส่ตลับสแตนเลสปิดหลังนะคะสภาพดีนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ค่ะใส่ตลับสแตนเลสปิดหลังไว้แบบนี้เลยนะคะเจ้าของเดิมขึ้นคออยู่แบบนี้เลยนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมยิ่งถ้าท่านใดนะคะทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อดินนะคะเก่าๆใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหล่อเนื้อเงิน100 ปีวัดพิกุลทองหลวงพ่อแพรจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกอย่างดีพร้อมใช้แถมกล่องให้ด้วยนะคะสำหรับองค์นี้สวยเดิม น่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะนี่ค่ะเจ้าของเดิมนะคะคงเอาออกจากกล่องแล้วก็ไปเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะเห็นไหมคะเลี่ยมอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะพลาสติกอย่างหนาเลยนะคะสำหรับองค์นี้เลี่ยมใส่โจ๊ะเลยนะคะน่าใช้น่าบูชานะคะเป็นเนื้อเงินนะคะ บอกเงินต้องเป็นเงินนะคะถ้าไม่ใช่เงินก็ แจ้งให้ทราบได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อนะคะ100 ปีเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพระสวยกล่องเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้อย่างดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่900ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อทองรุ่นแรกวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปี 2565 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมนะคะพระไม่ได้ใช้เลยนะคะอยู่ในกล่องเดิมๆนะคะตอกหมายเลขใต้ฐานนะคะ นี่ค่ะสวยมากนะคะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อทองรุ่นแรกวัดบ้านไร่นะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มเข่ากว้างรุ่นฉัตรมงคลหลวงปู่เปื้องวัดลาดยาวอายุ108ปีปี 2553 สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะพระอยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะคะมีชื่อหลวงพ่อบอกแล้วก็ชื่อวัดบอกด้านหลังนะคะอายุ108ปีนะคะอายุยืนมากๆเลยนะคะตอกหมายเลขใต้ฐานนะคะตอกโค้ดด้านหน้านะคะสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับรูปเหมือนปั๊มเข่ากว้างนะคะหลวงปู่เปื้องนะคะวัดลาดยาวสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้จะเป็นแผ่นปั๊มนะคะก็จะเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยานะคะสำหรับแผ่นปั๊มองค์นี้นะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะรู้แต่ว่าขนาดพอสมควรใหญ่นะคะใหญ่กว่าแผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธรนะคะสำหรับองค์นี้นะคะใหญ่นะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ แปะยังอยู่ครบนะคะสามารถตั้งได้นะคะสำหรับแผ่นปั๊มแผ่นนี้นะคะตั้งได้เลยนะคะพลาสติกหรือว่าหมุดแปะยังอยู่นะคะ ยังสวยนะคะเพราะพลาสติกยังอยู่หุ้มอยู่เลยนะคะกระไหลทองสวยวิ้งนะคะค่ะสำหรับแผ่นปั๊มหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะสภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-7547110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ